สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ มาดูนะครับมาส่องพระกับผมนะครับ เก่งพรพ่อโสธรนะครับ กันเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาดูพระ จะเป็นพระนะครับ ขุนแผนไข่ผ่านะครับ ผสมผงพรายกุมารนะครับ ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ก็คือจะมีผสมผงพรายกุมารนะครับ แล้วก็ผสมผงจินดามณีนะครับ พระรุ่นนี้นะครับ สร้างโดยนะครับ หลวงปู่แก้วนะครับ เกสาโลนะครับ ท่านเก่งนะครับ ท่านเป็นเสือเก้านะครับ แล้วมาบวชนะครับ ก็ด้วยความที่เป็นเสือเก้านะครับ ท่านก็จะเก่งทางด้านคงกระพันชาตรีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาบวชกับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ก็ได้ เรียกว่าเป็นสหธรรมิกดีกว่านะครับ ก็ได้แลกเปลี่ยนวิชาหลายๆอย่างกับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ นะครับ นี่ครับ พิมพ์นี้จะเป็นขุนแผนไข่ไข่ผ่านะครับ หลวงปู่แก้วนะครับ เกสาโลนะครับ เนื้อจินดามณีนะครับ ผสมผงพรายกุมารนะครับ ก็มาคร่าวๆนะครับ ของพระพิมพ์นี้นะครับ พระพิมพ์นี้นะครับ พระขุนแผนไข่ไข่ผ่าเนี้ยเดิมเป็นพิมพ์ที่ลูกศิษย์แกะมาให้หลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่นะครับ ท่านเลือกครับ แต่ท่านไม่ค่อยชอบพิมพ์นี้นะครับ แต่ไม่อยากให้เสียน้ำใจที่เอามาให้นะครับ จึงกดไว้แค่สามองค์นะครับ ต่อมาจึงได้ยกเลิกพิมพ์นี้นะครับ ใช้พิมพ์ที่นิยมมาจนปัจจุบันนี้นะครับ ต่อมาครับลูกศิษย์หลวงพ่อนิดนะครับ วัดทับมานะครับ ได้มาขอยืมพิมพ์ขุนแผนไข่ผ่าไปสร้างขุนแผนไข่ผ่าให้หลวงพ่อนิดนะครับ น่าจะครบรอบวันแบบวันเกิดนะครับ ที่ที่ผมจำได้นะครับ ไปสร้างให้สร้างขุนแผนให้หลวงพ่อนิดนะครับ ท่านเสกเพื่อแจกจ่ายให้แก่ลูกศิษย์ที่เคารพนับถือท่านนะครับ และทำบุญเข้าวัดนะครับ โดยสร้างจากเนื้อผงพุทธคุณและว่านต่างๆนะครับ แล้วก็เชื่อกันว่าหลวงปู่หลวงปู่ทิมท่านได้เมตตาลูกมอบผงมหาพูดไปให้ด้วยนะครับ เพื่อสร้างพระนะครับ โดยข้างหลังนะขององค์พระจะเรียบนะครับ ไม่มียันห้านะครับ ของหลวงปู่นิดนะครับ แต่ปั๊มยันหมึกแดงนะครับ เป็นยันห้าแทนนะครับ และเขียนอักษรว่าสิทธิสิทธิมหาโชคนะครับ และวิสุทธิญาณนะครับ อันเป็นสมณศักดิ์ของหลวงพ่อนิดท่านนะครับ ก็คือพระรุ่นนั้นนะครับหลวงปู่ทิมรู้สึกจะเสกให้เจ็ดวันนะครับ แล้วก็ คือเสกปฐมฤกษ์ให้เจ็ดวันนะครับแล้วก็แล้วก็คืนให้หลวงพ่อนิดวัดทับมานะครับท่านก็ไปเสกต่ออีกหนึ่งพรรษานะครับท่านก็เลยแจก ที่วัดท่านนะครับ พระพิมพ์นั้นน่าจะสร้างรู้สึกจะสร้าง สองพัน องค์นะครับ เนื้อจะออกโซนสีขาวนะครับ เนื้อจะออกโซนสีขาวนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นของหลวงปู่แก้วนะครับ องค์ที่ผมมาพาเพื่อนๆพี่ๆมาดูมาส่องกันนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ ต่อมานะครับ พระเย็นคำมีครับลูกชายของหมอเช้าคำมีนะครับหลานชายแท้ๆของหลวงปู่แก้วครับ ก็ได้นำพิมพ์ขุนแผนไข่ผ่าเนี้ยมาสร้างพระขุนแผน ให้หลวงปู่แก้วเสกนะครับเดี่ยวนะครับโดยสร้างจากผงจินดามณีผงพุทธคุณร้อยแปดนะครับว่านมงคล และผสมผงพรายกุมารนะครับรวมทั้งพระผงที่ชำรุดของหลวงปู่ทิมโดยเฉพาะนะครับ โดยเฉพาะผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมเนี่ยพระเย็นคำมีมีสะสมไว้เยอะมากนะครับเนื่องจากเป็นผู้ที่มีส่วนในการสร้างพระขุนแผนชุดดังกล่าวด้วยนะครับ พระขุนแผนไข่ผ่าของหลวงปู่แก้วมีด้วยกันสามสีนะครับผม จะออกโซนน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนนะครับและสีดำนะครับ เป็นพระที่พุทธคุณเยี่ยมนะครับได้ทางเมตตามหานิยม แบบแรงๆนะครับและโชคลาภคุ้มครองนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ครบเครื่องกันเลยทีเดียวนะครับ มา เรามาดูพระกันครับประวัติคร่าวๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ความคลาสสิกนะครับของ มวลสารผงพรายกุมารนะครับ มาลงกล้องกันครับ นี่ครับ หลวงปู่แก้วเกสาโลนะครับ ท่านเป็นเกจิอีกองค์หนึ่งที่เก่งมากนะครับ ท่านเป็น เหมือนทั้งศิษย์เหมือนทั้งสหธรรมิกกับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ นะครับเพราะท่านเป็นเสือเก่านะครับท่าน คือมิชามีวิชาคุ้มคุ้มตัวอยู่แล้วนะครับ เสือเก่าก็น่าจะเก่งทางด้านคงกระพันชาตรีนะครับแล้วท่านก็มา เรียนรู้วิชาเพิ่มกับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะนี่ครับ ความคมชัดครับนี่ครับของพิมพ์แล้วก็เนื้อหานะครับ ธรรมชาติความเก่า นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับความแห้งเก่านะครับของเนื้อนะครับ นี่ ข้างหลังรุ่นนี้ก็เหมือนย้ำปั๊มยัน ปั๊มหมึกแดงเลยนะครับนี่ครับ จะคล้ายๆของวัดทับมานะครับของหลวงพ่อนิดวัดทับมานะครับ แต่หลวงของหลวงพ่อนิดส่วนมากจะเห็น เป็นโซนสีขาวนะครับ จะออกโซนสีขาวถ้าออกโซนน้ำตาลก็จะเป็นของหลวงพ่อแก้วนะครับ เกสาโลนะครับ นี่ครับขอบ รอยคูดนะครับของการเนาะธรรมชาติของการ กดผ่าครับนี่ นี่ครับ ก็ ที่เล่ามานะครับเพื่อนๆพี่ๆก็ น่าจะพอเห็นนะครับแค่มวลสารนะครับแค่มวลสารก็สุดยอดแล้วนะครับ มีผงพายมีผงจินดามณีว่านต่างๆนะครับ แล้วก็พระหลวงปู่ทิมที่แตกหักนะครับ ด้วยความที่ท่านเป็นเหมือนใกล้ชิดนะครับ ทั้งพระที่สร้างแล้วก็หลวงหลวงหลวงปู่แก้วเองนะครับเกสาโล นี่ครับ แล้วก็ได้หลวงปู่แก้วเสกกำกับด้วยนะครับ เป็นพระอีกรุ่นที่ ที่น่าใช้น่าหามาใช้กันเลย กันเลยนะครับผมว่าน่าน่าน่าใช้นะครับ เพราะด้วยความที่นะครับพระยุคเก่าๆอ่ะพระเก่าๆน่ะ เขาจะประณีตนะครับ เรื่องมวลสารนะครับเขาจะประณีตเรื่องมวลสาร แล้วก็ พิธีการนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ